โอ้โห น้ำบ่มีเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นจากฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานทำให้หลายพื้นที่ประสบอุทกภัยรุนแรง และมีความเสียหายเป็นวงกว้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสด กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เมื่อวันที่ผ่านมานะคะ อิทธิพลจากพายุบัวลอย ส่งผลให้ฝนตกหนักต่อเนื่อง น้ำล้นสปิลเวย์คลองตรอนทำให้หลายอำเภอได้รับผลกระทบหนักนะคะ โดยเฉพาะอำเภอทองแสนขัน อำเภอน้ำปาด และอำเภอท่าปลา บางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงจนถึงชั้นสองของบ้านเรือนเลยนะคะ ประชาชนจำนวนมากต้องเร่งอพยพขึ้นที่สูงค่ะ ความเสียหายเบื้องต้นนะคะ พบว่ามีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมกว่า สองพันห้าร้อย หลังคาเรือน ประชาชนเดือดร้อนกว่า แปดพัน คนนะคะ แล้วก็พื้นที่การเกษตรและบ่อปลาเนี่ยเสียหายกว่า ห้าพันแปดร้อย ไร่ ถนนหลายสายถูกตัดขาด รถยนต์และจักรยานยนต์จมอยู่ในน้ำ เสาไฟฟ้าล้ม ห้า ต้น ขวางเส้นทางการสัญจรนะคะ หน่วยงานท้องถิ่นและทหารได้เร่งเข้าช่วยเหลือ แจกถุงยังชีพและตั้งจุดอพยพชั่วคราวในพื้นที่เสี่ยงแล้วค่ะ เข้าสู่วันนี้นะคะ สถานการณ์ในบางพื้นที่โดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจของอำเภอทองแสนขัน ระดับน้ำเริ่มลดลงบ้างนะคะ ปริมาณน้ำที่ล้นสปิลเวย์ฝายห้วยแมง ลดลงจาก สี่ร้อยหกสิบ เหลือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ โครงการชลประทานยืนยันว่าอ่างเก็บน้ำบ้านเพียแม้จะชำรุดแต่ไม่ใช่สาเหตุโดยตรงของเหตุการณ์นี้ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งศึกษาธิการจังหวัดและองค์กรท้องถิ่นนะคะ ได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปโภคแก่ผู้ประสบภัยพร้อมเปิดให้ครูและบุคลากรที่บ้านเสียหายสามารถยื่นคำร้องขอความช่วยเหลือกับสำนักงานสกสคจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ค่ะ นี่คือภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดอุตรดิตถ์ตั้งแต่เมื่อวันจนถึงวันนี้นะคะ ซึ่งสร้างผลกระทบต่อประชาชนหลายพันครัวเรือน ทางทีมข่าวจะติดตามความคืบหน้าและนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ